ตำรวจได้แต้ม
เข้ามาดูเลย
ลูกแต้มครั้งสุดท้ายหมายเลขสามสิบคะแนนเปลี่ยนตัวนะครับผู้เล่นหมายเลขสองเข้าหมายเลขครับ
ผู้เล่นครับ ผู้เล่นขอเชิญที่บนสแตนฮะ
สิบเท่าตำรวจเสิร์ฟ
ลูกหลังลูกนี้ครั้งที่หนึ่งของหมายเลขแปดสามสิบคะแนน
สิบสิบเอ็ด กองทัพอากาศเสิร์ฟ
ลูกหลังครั้งสุดท้ายหมายเลขสิบยี่สิบคะแนน
ตำรวจได้แต้ม หมายเลขหนึ่ง ยี่สิบคะแนน
สองสิบตำรวจเสิร์ฟ
หนึ่งตัว หมายเลขแปดได้แต้ม
สิบคะแนน
สิบเอ็ดต่อสิบสามกองทัพอากาศเสิร์ฟสิบเอ็ดต่อสิบสองครับ อ้าวตำรวจได้แต้มครับ
ตำรวจได้แต้ม
สิบสามต่อสิบเอ็ดตำรวจเสิร์ฟ
ลูกนี้ครั้งสุดท้ายหมายเลขสี่สิบห้าคะแนน
สิบสองสิบสามตำโอ้โหตำรวจขึ้นแท่นครับ
ลูกหลังลูกนี้ครั้งสุดท้ายหมายเลขสามสามสิบคะแนน
ตำรวจต้องการอีกเพียงหนึ่งแต้มครับเพื่อเป็นแชมป์ในประเภททีมชุดหญิงครับ มาดูครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่สิบสี่ต่อสิบสองครับอีกแต้มเดียวเกม ครับได้แชมป์เลยครับ
ลูกใหญ่ ครั้งสุดท้ายหมายเลขสามสิบห้าคะแนน
เอาครับอีกแต้มเดียวเกมครับ ได้เล่นดี สิบสี่ต่อสิบสองถ้าตำรวจได้แต้มนี้เป็นแชมป์ครับ คว้าถ้วยพระราชทานไปครองครับ โยนแล้วเสิร์ฟตรงนี้เอ้า ได้อยู่ครับ เตะโอ้โหยังอยู่ ตอนนี้สิบสามต่อสิบสี่ครับ
ลูกมาครั้งที่หนึ่งหมายเลขสี่สิบคะแนน
จะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ สิบสามสิบสี่กองทัพอากาศต้องได้แต้มนี้ครับเพื่อไปต่ออ้าวเปิดได้แล้ว ส่ง โอ้โห ตำรวจเป็นแชมป์ครับ
ดูนะครับผู้เล่นออกหมายเลขห้าผู้เล่นเข้าหมายเล เก้า
ลูกพัตเตอร์มือครั้งสุดท้ายหมายเลขแปดสิบห้าคะแนน
ครับกองครับ
พัตเตอร์มือเต้
ลูกข้างหลังครั้งสุดท้ายหมายเลขหกยี่สิบคะแนน
ลูกเข้าครั้งสุดท้ายหนึ่งสิบห้าคะแนน
ลูกไหล ครั้งที่หนึ่งของหมายเลขหกสิบห้าคะแนน
ลูกพัตเตอร์มือครั้งสุดท้ายหมายเลขหนึ่งสิบห้าคะแนนพัตเตอร์มือเต้
บล็อกมันใหญ่ เขาเล่นไปงั้นเลย เขาเล่นไปงั้นเลย
เรียนเรียบร้อยแล้วครับตำรวจได้แต้มสิบห้าสิบสามเปลี่ยนด้านหลังนักกีฬาเปลี่ยนแดน เชิญผู้เล่นสำรอง